ให้ตายก็ปล่อยเธอไปไม่ได้ ต้องให้ได้เธอมา ไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา ถ้าจะให้รอก็คงไม่ได้ มันไม่มีเวลา baby baby ถ้าช้าเดี๋ยวคงมีใครแย่งเธอ
นี่เหรอครับเออผมผมชอบส่องไอจีที่ส่งส่องทวิตเตอร์ครับใช่แล้วเขาก็จะแบบ เหมือนจะชอบไปโพสต์ว่าเวลาเราไปสยามอะไรเงี้ยเขาจะชอบไม่เจอเราอะไรเงี้ยใช่ก็แบบเออมันน่ารักดีอะไรเงี้ยมันแบบคาดกันตลอดเลยนะอะไรเงี้ยใช่ก็หวังว่าอนาคตเราจะมีงานที่ทำให้เราได้เจอกันบ่อยๆมากขึ้นนะครับผมจริงๆมีเยอะมากเลยครับใช่คือ เหมือนเหมือนผมเองเป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจเรื่องการร้องการเต้นของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ เหมือนเขาเหมือนเขาก็พยายามแบบ พยายามที่จะช่วยเราในการแก้ไขมันอะไรเงี้ยใช่ก็บอกว่าแบบเออฝึกซ้อมเยอะๆเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งคนก็เริ่มเห็นมากขึ้นว่า เออเราก็ร้องเพลงได้นะเราก็เต้นได้นะอะไรเงี้ยใช่ก็แบบขอบคุณมากๆครับที่ เป็นพลังงานให้กับผมตรงนั้นฮะ เธอช่างมีความหมายไม่อยากทำหล่นหายขอบคุณเธอที่เกิดมาให้ฉันได้เจอ ครับผมเขินนะ